กองทัพบกจัดซ้อมรบของหน่วยพร้อมรบเคลื่อนที่เร็วนะคะเพื่อเพิ่มศักยภาพในการป้องกันประเทศ และแก้ไขความขัดแย้งที่อาจกลายเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงในอนาคต ทีมข่าวการเมืองรายงานค่ะ
เริ่มต้นการป้องกันภัยคุกคามด้านความมั่นคง ด้วยการจัด 14 หน่วยสนธิกำลังเป็นหน่วยพร้อมรบเคลื่อนที่เร็ว เข้าปฏิบัติการ โดยได้จัดกำลังทางอากาศ คุ้มกันการถูกโจมตีภาคพื้น เพื่อเข้าสู่พื้นที่เป้าหมาย และผนึกกำลังจากปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน และการเคลื่อนย้ายทางเท้าของกำลังพลพร้อมยุทโธปกรณ์ ขับไล่ข้าศึกให้ออกไปจากพื้นที่โดยเร็ว ใช้เวลาน้อยและเกิดการสูญเสียน้อยที่สุด ภายใต้กำลังพลและยุทโธปกรณ์อันทรงประสิทธิภาพ จากภาพที่เห็นในการฝึกครั้งนี้ทำให้ประชาชนมีความเชื่อมั่นกองทัพ ภายใต้หน่วยพร้อมรบเคลื่อนที่เร็ว ในการดูแลป้องกันภัยคุกคามในทุกรูปแบบให้กับประชาชนได้ หลังจากมีการก่อตั้งมาเกือบ 20 ปี ภายใต้การปฏิบัติงานที่ว่า ที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร พร้อมไปตลอดเวลา